แม่เรากับทิชาเข้ากันได้ดีไหม
เออ รายการอาหารของงานเมื่อวานนะครับ
อ๋ออืม
ฝากอาหมอช่วยดูให้หน่อยได้ไหมครับ
ที่จริงอาให้เขาทำ skin test ไว้แล้วนะ เดี๋ยวให้เขาส่งตามไปให้
ขอบคุณครับ แล้วก็อาหมอครับ
อืม
อาหมออย่าบอกเรื่องนี้กับแม่ได้ไหมครับ คือแม่เขาตั้งใจจัดงานนี้ให้ผมมาก แล้วถ้าเขารู้ว่าผมมาสืบนู่นสืบนี่ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องไปกันใหญ่ครับ
อืมอืมแล้วไงอะแม่เรากับทิชาเข้ากันได้ดีไหม
เออ
โอเค
อาหมอ แม่ผมเข้าเข้ากับใครไม่ค่อยได้
อืม
ส่วนทิชาเขาก็ดื้อครับ
เขาบอกว่าถ้าแม่เรากับเมียเราเข้ากันไม่ได้เนี่ยคนที่ตายคือเราไงกลับอังกฤษเลยไหม
มี plan อยู่ครับนี่ถ้า <laughs> ถ้าไม่ติดว่าทิชาเขาต้องพักฟื้นนี่ก็ซื้อตั๋วกลับแล้วครับ
<laughs> อืม <laughs>